สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ คือด้วยความอยากกินแกงเลียงผักคุณไลนะคะ ไม่มี มีฟักทองเกาหลี ก็เลยนำฟักทองเกาหลีมาแกงเลียงนะคะ วันนี้แกงเลียงฟักทองเกาหลีใส่กุ้ง 5 ตัวนะจ๊ะ พริกแกงไม่มีพริกแห้งก็ใช้พริกสดตำนะคะ <coughs> ถ้าใครรู้ก็จะเคยดู beer benja ชอบกินแกงเลียงผักคุณไลมากเลยนะคะ น้ำส้ม น้ำแกงเลียง หอมมากเลยค่ะ พอดีน้องสาวมีปลาย่างแห้งปนอยู่ ก็เลยเอามาตำนะคะ ก็นี่ค่ะ ประมาณนี้ แก้ขัดได้นะคะ หน้านี้ใครๆก็รู้ว่าบ้านเราเนาะ ผักอีไลกำลังออก ด้วยความอยากของคนเคยกินน่ะ ก็ใช้ฟักทองแทนก็แล้วกันเนาะ ฟักทองบ้านเขาก็จะลูกยาวๆเนาะ น่ากินมาก ฟักทองเขาอ่อนมากเลยค่ะ หอมมาก แกงเลียง แก้ขัดไปก่อน เครื่องไม่ครบ เอาพอ กุ้งสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานกันเนาะ รอสักพักเนาะ หม้อเดือดปุดๆๆๆเลยค่ะทุกคน นี่ไม่มีใบนั้นใส่ ใบแมงลัก เราก็เอาแค่นี้เนาะ เอาแค่ที่มีเนาะ นี่ดูฟักทองเขาสิ อ่อนมากเลยนะทุกคน ฟักทองเกาหลีจะเป็นลูกยาวๆเนาะ ลืมเอาให้ดูตอน <coughs> ยังไม่ปอกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมว่าอ่อนมาก ฟักทองเขาเหมือนบวบ <laughs> นี่ค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมทานนะคะ ก็ทำแกงเลียงกุ้ง 5 ตัวเนาะ ก็มากินเย็นนี้ 3 ตัว แล้วก็เอาไว้ห่อไปกินข้าวที่ทำงาน 2 ตัวนะคะ พร้อมฟักทองนี่ค่ะ ฟักทองบ้านเขาอ่อนมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> แก้ขัดเนาะ เครื่องไม่ครบก็แก้ขัดหน่อย นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ รีวิวแกงเลียง แก้ขัด <coughs> อร่อยมากค่ะทุกคน คลิปนี้ beer benja ก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะคะทุกคน มารีวิวแกงเลียงฟักทองใส่กุ้งนะคะ แก้ขัดค่ะ พอหายอยากได้นะคะ ด้วยความอยากกินแกงเลียงผักคุณไลค่ะ หรือผักสีเสียดนะคะ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ ก็ใช้แกงเลียงฟักทองแก้ขัดนะคะ เสียงไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะ beer benja เพิ่งหายจากอาการภูมิแพ้ ไอตลอดค่ะ ตอนนี้ก็ยังไออยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ